สี่คนเลยนะครับ
เราก็นาคนละช่อง
เออคนละซ่อง
ตางง
ตางง
แต่ว่า
งงตรงนั้นงงงนะ
เออ
ตอนมาหนึ่งบาท
มา มาถามเบียร์กลับบ้านแล้วบอกมันอยู่นี่ถิงถ้าอยู่นี่ตา
<laughs>
มันว่ากลับแล้วบ้านมันอ่ะตา ไม่ได้บ้านอีกหลังนึงเขาจะไม่กลับ
เอาตากินก๋วยเตี๋ยวป่ะ
ตากินเตี๋ยว
มากินก๋วยเตี๋ยวไม่มีก๋วยเตี๋ยวมากินบ้านน้องนั่นแหละ
ด้วย ทำ คลิปด้วยตาบอก
บ้านน้องสาวแล้วถือเป็นน้องสาวถือเป็นหลานสาวก็ได้น้องสาว
อืม
ลูก
ก็ได้
ตาลูก
โอ้มื้อนี้คือลมแท้เนาะมื้อนี้
ตา สวัสดีตามาประเดิมฝานให้นะคะตางงตางงตางง
อ้าวตาไปไหนครับน่ะ
หาอะไรเลยห้องน้ำแล้วแกก็บอก
โอ้ตาเข้าทีหลังเบียร์เด้อตาระวังนะ
โอ้ตาห้องน้ำบอกเบียร์ได้ยังมาดูที่เบียร์ ได้ยัง
อืม
เออ
เดี๋ยวพาทุกคนมาดู พี่ต้องต้มให้มันแบบ มันอันเลยนะผมแบบเบาๆไฟเบาๆแบบเปิดไฟกันนะ
เห็นไม่ได้เปิดไฟแรงเล่น
นี่น้ำยังไม่แห้งเลยพี่
น้ำมันแห้งเลยบอก เดี๋ยวของเอ่ยดิ
เดี๋ยวน้องพี่เอา
เออ
มันต้อง ไฟเบาๆนี่ให้มันแห้ง ให้มันแบบเปื่อยๆยำแบบ
ค่อยรอดแล้วจากการ
นะ
มันว่าเติดแล้วมันขี้แล้ว รอด
อืม เราวันนี้ตาชาญมาประเดิมให้นะครับวันนี้ ลูกค้า รายแรกหมดเลย อืม พี่เบสก็กำลังเตรียมนะครับ สะอาดสะอ้านนะฮะ สมกับเป็นเชฟนะฮะ อันแต่ก่อนเนี่ยขั้นผมยาวเนี่ยอ้ายก็สิมัดผมเนาะ
รวบ
มัดผมแล้วก็รวบผม
มันมีผ้ารวบ
ค่ะ
แม่นแต่ว่าทุกวันนี้ผมสั้นนะครับก็สบาย หนาวเด้เพื่อจะเป่าผมแห้งเนาะแต่ก่อน
เว้ยหนาวก็ยังเลย
อืม
ตัวติดสระผมกว่าผมจะแห้ง
อืม ลูกค้านะฮะรีบๆมาช่วยกันอุดหนุนเด้อนะครับบ้าน ข้างเรือนเคียงนะครับหมู่บ้านใกล้ๆนะครับ
แจ้ง FC ด้วยว่าวันที่17เปิดรับออเดอร์แล้วนะ
โอ้17แล้วก็กี่ตัวแล้วนะ
เมื่อเช้าก็ไป คอมเมนต์ในเหนียว
สวัสดีค่ะพี่สุค่ะสวัสดีค่ะพี่ปานีนะคะ วันนี้ขอแจ้งข่าวหน่อยเด้อใครจะสั่งสร้อยสั่งกำไลวันนี้จะส่งทีเดียวเลยนะเพราะว่า
ว่า ใช่รีบทักมาเลยนะ
ใช่รีบทักมาเลยนะเพราะว่าใกล้จะปีใหม่แล้ว
ใช่
ขนส่งจะปิดทำการและจะช้าสั่งไปให้ลูกให้หลานได้ปีใหม่เข้าไปในชุมชนที่นัดมีเบอร์
อืม ครับ
แปะเบอร์ไว้แล้วก็มีแบบตัวอย่างให้ดู
ไม่เป็นไร ใช่
ใช่
เช้าวันนี้นะครับ
นี่นะฮะ
ตาก็ทำ
ตา
ตาทำงานแล้ว
คลิป
มาทานก๋วยเตี๋ยวเป็ดของสาวนัทนะครับ
นะ
สาวนัท สาวก็ต้องไม่เลยนะเดี๋ยวเบสด้วยนะ
<laughs>
ผมกำลังทำก๋วยเตี๋ยว
เดี๋ยวเป็นหลานแล้วทีนี้
นี่ค่ะทำ
มาประเดิมร้านตอนเช้าเลยนะครับ
ตามมา
ใครเข้ามามีโฆษณาไหม
หลังจากตา ได้ทำก๋วยเตี๋ยวตาเรียบร้อยแล้วเสร็จแล้วครับ ก็ตาจะมาเหมาก๋วยเตี๋ยวนะครับ
โอ้ยลม
ก็ขอฝากนะครับ FC ตาชา FC ลุงพลป้าแตนนะครับถ้าใครเข้ามาบ้านกกอกนะครับ มีร้านก๋วยเตี๋ยวเป็ดนะครับ ร้านก๋วยเตี๋ยวเป็ดของลูกสาวนัทนะครับ ตาก็ถือว่าเป็นลูกเป็นหลานอีกคนนะครับ
ครับ
ที่มาทำให้บ้านเมืองเรามีอยู่มีกินได้เจริญมีก๋วยเตี๋ยวเป็ดมีอะไรโอ้โหมีมากเลยนะนี่ มีเป็ดย่างไฟแดง เป็ดย่างไฟแดงไปไหนเสียแล้วสวัสดีคนผมได้สักคนคงไม่พ้นหนาวตาย
เออ อะไรเลย
มีแต่นักร้องตัวนี้
เป็ดย่างไฟแดงอยู่ตรงนี้นะครับ
โอ้ย ตาเดี๋ยววันหลังเชิญมาร้องเพลงหน่อยนะตาเนี่ย
นี่ครับเป็ดย่างไฟแดงอยู่ตรงนี้นะครับ
อันนั้นเป็ดพะโล้ค่ะเป็ดพะโล้
กินแล้วอร่อยครับนุ่มครับรับรองนะครับ
มาคุณตาเสร็จแล้วครับ
รับรองว่านุ่มนะครับฝีมือเพชรไม่ธรรมดาเลย แล้วก็มี
ว้าวอุ้ยควันตรวจ
เชิญคุณตาทางนี้ครับ
แต่ไม่ใช่สาวเสิร์ฟนะครับไม่ใช่สาวเสิร์ฟนะครับเป็นบ่าวเบียร์เสิร์ฟ
เป็นบ่าวเบียร์
รอเบียร์
แต่วันนี้ <laughs> พี่เพชรเสิร์ฟแล้ว
บ่าวเบียร์
เทปเสิร์ฟ
ให้ตานั่งแล้วอันนี้ออกกันตานั่งกินตรงนี้ก็ได้จะได้นั่งสบาย
วันนี้ตาก็มา กินก๋วยเตี๋ยวนะครับกินก๋วยเตี๋ยวก็เป็นการประเดิมร้านให้กับลูกสาวนะครับ
อ่ะอ่ะอ่ะ อ่ะเด็กเสิร์ฟเด็กเสิร์ฟตาเขาอยากให้เสิร์ฟไปเสิร์ฟน้ำให้ตาหน่อยอ่ะเด็กเสิร์ฟ
ของนัดเขานะครับ เกียร์โต๊ะก่อน
อ่ะเคลียร์โต๊ะเคลียร์โต๊ะเคลียร์โต๊ะ
ขอบคุณมากนะครับขอบคุณมากนะครับ เกียร์โต๊ะตานะครับ ตั้งแต่วันขึ้นบ้านใหม่แล้วก็ ไม่ได้มาก็มาวันนี้อีกนะครับ โอ้ยน้ำมนต์น่ะน้ำมนต์ชอบเลยเมื่อวานน้ำมนต์ก็ชอบเกลี้ยงถ้วยเลยเฮ้ย
เออ เที่ยงถ้วยเลยโอ้ยหลานคอยชอบ
โอ้ ชอบ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเย็นนี้เอาอีก
หมดทั้งน้ำตาก็ไปดูเอ้า น้ำมนต์ก็หมดอร่อยอร่อยน้ำมนต์ว่าอร่อย
น้ำมนต์บอกอร่อยนะ
เมื่อวาน
น้ำมนต์ชอบกินก๋วยเตี๋ยวเป็ด
ใช่ใช่ใช่ หนาวไหมเมื่อเช้าหนาวไหม
ๆหนาว
หนาวตา
หนาวเนาะหนาวเนาะตา
เจอโทรศัพท์อ่ะ
หน้าตา
โอเค นี่ตามมาประเดิมให้เลยนะครับวันนี้
ใช่ใช่ตามจริงเลย
ลูกค้ารายแรก
ก็ ของปรุงนี่เหมือนเราปรุงก๋วยเตี๋ยวธรรมดาแล้วใช่ไหม
แม่นครับตา พริก
ใส่พริกใส่อะไรเหมือนธรรมดาของเราเลยใช่ไหม น้ำต้ม
พี่ก็กำลังสับเป็ด
ตับเป็ดให้ เพราะว่า เวลามันจะง่าย
แม่นยิบใส่เลยเนาะ
แม่น
หั่นไว้ทีเดียวเลย
มันไว้เสื้อเดียว
มามี FC ถามอยู่ว่า
อันนี้เป็ดสาว
เป็นสาว
ร้านอาหารที่ไหนมีแบบก็มี
ตา ตานี่เป็ดสาวเลยนะเป็ดสาว
ฮะ โอ้โหเป็ดมีเป็ดสาวเป็ดบ่าวด้วย
ใช่ครับ
อันนี้น้ำตาลหรือผงชูรส
น้ำตาลน้ำตาล
โอ้ยก็นึกว่าผงชูรสตายแล้วผงชูรส
ไม่มีผงชูรส
หัวหลังคักๆเลย
อืม วันนี้ตามมาประเดิมถ้วยแรกเลยนะครับวันนี้
ใช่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 เปิดถ้วยแรกนะครับ
อืม
มาให้โชคกับลูกกับหลานเลย
อืม อืมน้ำส้ม อร่อยไหมครับตายัง
ใช่ใช่ใช่
<laughs> ยังไม่ทาน
เดี๋ยวน่าทาน อร่อยแน่นอนอร่อยแน่นอนเพราะว่า
ถ้วยใหญ่นะทุกคนถ้วยใหญ่
ใหญ่ด้วย
ตามว่าคุ้มไหม40
FC FC จะมากินก็
บาท
ราคาไม่แพงนะครับ ราคาไม่แพงนะครับ ราคาเป็นกันเองนะครับรับรองว่า อาหารพื้นอาหารที่อยู่ในป่าอยู่ในหุบเขาอย่างนี้มีร้านเดียวนะครับ ร้านก๋วยเตี๋ยวเป็ดนะครับ หาได้ยากนะครับแถวนี้มีร้านเดียวนะครับ
เนี่ยตาทำแล้ว อากาศหนาวๆตาเนาะ
ฝีมือเพชรไม่ธรรมดาเลย อร่อยเลย
อากาศหนาวๆนี่กินก๋วยเตี๋ยวร้อนๆอุ้ย
ใช่ใช่ใช่ เพราะช่วงเดือนมกรา ก็ยิ่งจะหนาวนะ
ใช่ครับ
อันนี้ธันวายิ่งจะหนาว
มีหนาวกว่านี้อีกบ่ครับอุ้ย
นี่
หนาวเลย
เนาะ
เราเป็นว่า
บรรยากาศ
เบียร์เคยอยู่ธาตุพนมเวลางานธาตุเบียร์จะรู้ว่าหนาวหรือร้อน
ครับ หนาว งานธาตุหนาว
นั่นแหละ
นี่ของฝากนะ
เขาบอกว่าคุณตา ไปทานข้าวถ่ายคลิปให้หนูหน่อย ผมถ่ายคลิปวันนี้ทานก๋วยเตี๋ยวถ่ายคลิป
เดี๋ยวดูกับข้าวเราก่อนนะครับ ตาบ่ถ่ายกิน ไก่เบียร์บ่ครับนี่ เฮ็ดไก่ใต้น้ำหมดเด้นี่
ตา
เริ่มเปื่อยแล้วเนี่ย อีกสักหน่อยนะทุกคน เปิดไฟเบาๆ ให้น้ำมันแห้ง โอเคนะครับก็ขอบคุณทุกคนนะครับที่ให้การ รับชมขอบคุณตาชาญด้วยนะครับวันนี้ที่มาอุดหนุนให้นะครับ
แล้ว ข้างหน้าข้างนั้นก็มีไม้ป้ายนะ
แล้วเจอกันใหม่
หรือมีข้างเดียว
มีข้างเดียวตาได้สั่งทำเพิ่ม
ต้องทำเพิ่มมาทางนั้นก็ให้เห็นทางนี้ก็ให้เห็นหน่อย
อีก 2 ได้ครับเราทำเพิ่มเนาะ
ใช่แล้วต้องทำเพิ่ม
ใส่มุมขาออกนะตาเนาะ
ไม่คือคนมาทางดงหลวงหรอกคนมาทางมุกดาหารเขาก็ต้องเห็นนะ
ใช่ ใช่ใช่ใช่ เดี๋ยวทำเพิ่มอีกนิดนึง
ทำเพิ่มเลย
หรือว่าเอานี่ออกไปก่อนหมดเลยไอ้
ก็ดี
ข้างหน้านี้ไหม
บ่าวเบียร์เป็นธุระให้เพราะว่านัดเขาไม่มีรถ บ่าวเบียร์ก็จะเป็นภาระให้
นะ จะเอาอยู่ถ่ายพนมหมดเลย เดี๋ยวหามือไปเอาโอเคทุกคน เดี๋ยวเจอใหม่คลิปหน้านะครับวันนี้ขอบคุณตาชาญเลยนะครับที่
ทำเลย ทำป้าย
มาอุดหนุนเจ้าแรกเลยครับวันนี้นะฮะขอบคุณมากๆเลยครับ
ให้เห็น